ตามมาเนี่ยพี่น้อง
แซ่บแท้
จิ้มก่อนไหม Happy birthday Happy birthday มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง
Happy birthday Happy birthday
มาแม่อีหล่ะ
โอ้ย
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้อง
สวัสดีค่ะฮักอีสานบ้านเฮา YouTube Channel ค่ะ
เรือผ่านภูกระดึง
วันนี้ฟังมีโอกาสได้มาบ้านเกิดก็คือจังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะ
ทุ่งดอกกระเจียวชัยภูมิก็สวยสุดซึ้ง ดวงเมืองใดพึง บูชาพ่อพญาแล
วันนี้ฟังมีโอกาสได้มาบ้านเกิดก็คือจังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะก็เลยว่าสิอั่นเลี้ยงเมนูพื้นบ้านแบบบ้านๆจัดแบบง่ายๆค่ะ ฟังก็ไปซื้อเค้กซื้อปลาหมึกซื้อกุ้งมาเลี้ยง หลานเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเนาะค่ะ อันน้องนั่งอยู่นี่เด้อครับซื้อหยังเนี่ย อันนี้น้องสกายนะครับ หลานชายตัวน้อยๆกำลังกินเห็ดหนึ่งอยู่ค่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องฮักอีสานบ้านเฮา YouTube Channel นำเด้อค่ะหนูกินอันนี้ไหมปลาหมึกไหม เออน้องสกายกินปลาหมึกบ่ครับ นี่ ปลาหมึกลวกแล้วครับนี่เอ้า อันนี้ก็หลานซ้ายตัวน้อยๆอันตำครกยักษ์เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องครกยักษ์ เค้กอะเค้กกับแบบบ้านๆนี่เลย เค้กป้ายเหลือง หาซื้อเค้กอยู่ว่าสันพี่น้องว่าเสียนให้เด็กน้อย ร้องเพลง Happy Birthday ให้ เอาเผ็ดเผ็ดเอาเผ็ดเผ็ด อุ้ยนอกจากไก่แซ่บปลาหมึกบ่นี่นี่นี่ กินเลยบักหลายำให้มันละเอียดไปนั่นแหละโอ้ยบ่เอา อิ่มแล้วบ่ กระเด็นเข้าตาเด็กน้อยเลย โอ้ ระวังนะเตย รายการเลยน้องสกายนี่ กินเป็นตาแซ่บแท้ อันนี้พี่สาวแย่มาฝากพี่น้อง อันมาฝากฟังนางอีสานว่าอยากกินเราก็เลยเอามาฝากป้าน้องเชโลน อันผักหวานก็มีค่ะปลาแห้งพอดีโอ้แกงมื้ออื่นกุละจังสิได้กิน อันนี้ก็เฮาก็ตำบักหุ่งไปก่อนไม่ได้กินตำบักหุ่ง น่ะ ตาลปี๊บน้ำตาลปึกค่ะ
พูดเดี๋ยวนะ
หืม สาวหนิงเหรอ พอดีตัวหัน ผู้ใด
เอาอีพี่ลงดู
เป็นไอ้ปางอยู่บ่
เอามันลงดู
อีน้องยังก่อนมันเชื่อน้องยังก่อน อันนี้ตำ
อืมแซ่บจ้า
ใส่เครื่อง พี่น้องบักเคียเคียบักเคียเคียหน่อย ได้ละน้องน้องไปใส่
น้องหรือน้ำสนุก
อ๋อ มันบักเคียเคียหน่อย
อืมแซ่บจ้ะพี่น้อง
อุ้ยตายแตกเลย
ไปละ
เนียงเบาๆ
เรียนละ
พาน้องเล่นไหม พาน้องเล่น
มาแล้วเร็ว
อู้ น้ำปลาร้าหอมตวงคักบ่บ่าเนี่ย
น้าสามาพี่
อู้อีหล่าน้องสามาแล้วน้องสามาแล้ว
คือหม่อมได้อีหลัง
สามาแลนปะน้องสามาแลน
นัวดีเถอะน้ำปลาแดก
มาแลนปะ
ไปหาพ่อเกมไปเร็วๆๆ
แลนแล้วมาเร็ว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 
ใส่ลงไป เพิ่มความนัว
หนึ่งสองไป
มาแลนเร็วน้องสา เอามา เล่นเลย หนึ่งสองสาม
ใส่เส้นใส่เส้นลงไป ตอนที่บักเตเอามาเอาไว้ใส่ ใส่เส้นลงไป เนียงกินตำบะกอเนียง
เพิ่นให้ลงอยู่มองไอ้หนิง
เก้าโมง ตามมาเนี่ยพี่น้องโคเลให้มันเข้ากัน
ไอ้ ไอ้สกาย
ไอ้สกายบ่ไอ้สกายกินตำบักหุ่งบ่ไอ้สกาย
ไอ้สกายเราเอาดู
โอ้สีสันแม่นิ้ว นิ้วแต่แซ่บบ่นิ้วมาซิมแม่
แต่แซ่บแท้
ซิมก่อนแม่เอาแม่พี่มาซิมแม่ อ่ะ โอ้สีไหม
โอ้ my god
แดงจึงครึ่ง
อืมเลิศ
แมวมาแม่แมว
เลิศเลย
มาซิม
อร่อยอร่อย
เค็มอีก แต่ว่าปลาแดกนัวเนาะ นัวดีอยู่
ไปพาไปเล่นปะ
มีป้าป้าป้ามาพี่แล้ว
นุชไปไหนนุชอ่ะ
เอาพี่น้อง จัดเต็ม
ปลาหมึกไม่อั้น
บ่อั้นบุฟเฟ่ กินให้มันเบิดเด้อ
น้องน้องอุ้มได้เหรอน้องอ่ะ
ได้
ให้เกมให้เกมอุ้มให้เกมอุ้ม มามา
มามาจากนั้นจะได้กินแล้ว
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องป้องไป ตำเด้อจ้ะยัวยัว
แม่ความมาแตน กุกมาแตนมาเอ็ด
เสร็จแล้วเด้อ
โนดไป
ใส่เส้นพร้อมเลยเนี่ยหอมแถวว่านิ้ว
ไม่ใช่นี่บ่
อืมเทใส่นั่นน่ะเอาออกที่ละเอาออก
โนดเป็นยังโนดอะรู้รู้แล้วโนดเป็นยัง
บรู้ไอ้ควาย
รู้แล้วโนดเป็นยัง
เอาชิม อืม ครับ ยำพี่น้อง ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
อยู่นี่แล้วเนาะ
นี่เดี๋ยว
ปรุงเพิ่ม
บอกไปเลย
เอาปลาแดก <laughs> ราดข้าวปุ้นด้วยจ้ะ
ไปรถ
ลืมใส่หยังบ่
อยู่นี่ละ
ของแท้
ไปรถอยู่นี่แล้ว
เขาทำเป็นจีบเดียว
บ่ได้เฮ็ดงานเลยเพราะว่ามีสาสี เนี่ยแหละปึ๊บ จัดสวยๆจัดสวยๆเอายกไปกันเนาะเอายกไม่ไหวแล้วเนี่ยหลังที่หัก ใหญ่จะโคกบ่ ใหญ่จะโคกมันวะ ตำบ่ใหญ่
ว้าว
ปล่อยไหลอยู่สิเดี๋ยวนี้ มันปล่อยไหลอยู่สิ
หลังหักกระบันนี่ล่ะ
ตัวสีแตก
โอ้โห
ว้าว มากิน
มาเด้อมาเด้อ มาน้องสกาย มาเด้อจ้ะพี่ มาชิมก็ได้ เอาเชลโล่มาลองเพลงให้แม่แน่ Happy Birthday ไอเต้มาเต้
Happy birthday
to you Happy birthday to
มาแล้ว
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เป้าโอ้สมมติว่ามี
มีความสุขมากๆนะคะเจ้าภาพ
เอาไว้แก้เพชรพอดีค่ะ นี่แหละค่ะเจ้าภาพ
เอาตะเกียบนะ
วันเกิดพอดี
มาเด้อ
มาพ่อน้องสกาย เยอะมากหนูตำอ่ะกินไม่หมดหรอก ไข่มดแดงสดพี่น้อง อันนี้ก็ไว้กินเมียงค่ะ กับตำมะฮุ่งก็ได้เด้เนี่ย เคยกินอยู่ เอาแม่เปรี้ยงลง
อร่อย
โรยโรยโรยไข่มดแดงนิดนึง
อ้าวน้องสกายคือว่ากิน
น้องสกายเข้ามา
กุ้งคนละ
กินเลยจ้ากิน
อืม
ดูดนิ้วแล้วไป
อืม กุ้งคือหวานค่ะ
นอนนอน
กุ้ง
มาแม่เหมียว
มากินเด้อ
อืม
ป้อนกันโอ้
เขาอยู่หูว่า มึงบอกเขาไปว่าสวดด้วยนะ
มีไข่มดแดงอร่อยมาก
โอ้ยหอนพี่น้องแต่ว่าต้องใส่หมวกอะ
กินส้มตำ
โอ้ไข่เยี่ยวมากไข่เยี่ยวหมา อุ้ยมามามา
มดแดงว่าไข่หวาน
บอกให้ร้องเพลงมันเกิดให้กับบ่ร้องเนาะ
ไม่ได้กินอ่ะ
กินไหม
อืมอืม
กุ้งเด็ก
นั่งบางนั่ง
นอนเดียวพอไอ้เจียวกุ้งเด็ก กุ้งล่ะ
เนี่ย
นี่
นวดกุ้งปลาหมึกด้วย มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ป้าดอันแนวกลับกระลายบุญมีฮอตไข่มดแดง
ไอ้เกียวน้องว่าเอาจากคน
มาพี่
เอามันลงมาแต่
เอาไปน้อง
ป้าดพี่น้องเอาโชว์เลยน้องเต้ย
น้อง
โอ้ยใส่ตาแม่
ไม่ถือจาน
อร่อยมากเลย
ต้องใส่มือ
ไอ้เกียวได้อุ้มเด็กน้อยบ่เป็น
พอพับเป็นไทยเหรอ
เอาไว้
เอ้ย
เด้
ไอ้ดูจะอุ้มเด็กน้อยบ่เป็น
อืม
แสบจ้ะ น้องเอิ้นเต้ย
เต้ย แต่เมื่อไหร่เขาจะมา
แกกุ้ง อร่อยมากเลย
มาเจ๊ นี่นะเจ๊เข้านี่ก็ได้อ่ะ
นี่จ้ะพี่น้อง
เอาปะ
ออกออก
เขาจะมาเจ็บปะ ได้การปะ
เจ๊ทำมาได้
มาเจ๊มา
แซ่บแซ่บพี่น้อง
มันก็
อืม
งานในตู้
อืม มันในตู้
เพราะว่าหันรถไหล
ไอ้กินอะไรมันดู
อ๋อเตะไอ้ผู้สาวมั้ง
ไป
มีดอกนะเจ๊ เอ้ยอย่าเข้ามาใกล้ๆเจ๊
แซ่บแซ่บพี่น้อง
น้องผม
มามา
แกใกล้ให้น้อง
มันควรนี่ดีป่ะ
แกให้น้องนะ
นี่แปลตัวพริก
อืม
กินได้บ่มันหินเนี่ยกินได้นะ
บ่เห็นเลย
ใส่เบิ้ง
อืมเตยไหมกินแต่แซ่บค่ะ
โอ้
อืมอืมกายกินไข่เยี่ยวม้า
อืม
แซ่บปะครับ
ไปเบิ้งน้อง
เห็นบ่
ตีหมา
เอาไปเห็ดปากกัน มามาเติมให้พี่เขาน้ำเยี่ยม
แซ่บเบิ้งน้อง
โอ้ปากกาไทยเลยวะ ปากกาได้อะไรวะ
กินเลยกินเลยไข่มดแดงก็มี เพชรเอาหน้าไหมลูก โอ้ ผักก็มีนะ น้องสกายกินถั่วไหม
ไก่
ลุย
ลุยเลยล่ะ
ลุย
ลุยเลยฮะ ไม่ต้องอาย
ลุยเลยไป
น้องสนนะน้องสน น้องยังกว่า
เฮียดักเลยเฮียดักพ่อเกมเลย
น้องสน เป็นน้องสน
ตัวนี้มันจอบลอยได้นะมาตัวน่ะ
นั่งลงนั่งลง
จับเลยประมาณนี้
นั่งลงกับแม่
มาไปนานนะจันบอก
อืม มาแล้วกันตัวตาบอด
นั่งลง
อืมกินปลาหมึกบ่อีกอ่ะ
เบิ้งเบิ้งเดี๋ยวขนมให้กิน เอาเห็ดบ่
เผ็ดเผ็ดอะไรอะไรไม่กินข้าวเยอะมาก
บอก
แม่กินข้าวเยอะมาก
บอกเอาอีหลาเถอะ
ปลาหมึก
บอกได้
อืมน้องสกายกินเผ็ดได้จริงนะ
ไม่บอกได้
เก่งค่ะ อือหือ
บอกได้
นั่งกับเยามา
อ๋อ จะขายกล้อง
กินได้ก่อนวะ
เออกินได้คล่องตัวแบบ
อืมเจ็บ
ปานนี้มึงจังมาอาย
เอา เอามือของงืดไหล
เงือดไหล มึงกินจนจะอิ่มเหรอมึงเพิ่งอาย เงือดไหล จำได้ป่ะพี่น้อง
จำไม่ได้
บักอะไรนะ
ยาวเอ็นยาน ยายามัน <laughs> หมดเงาได้เนี่ย ยาวเอ็นยาน
ครับผมครับ
นอนถ่ายกิน
เกิดครับ
อ่ะ
เอ้า
อืมเอาน้องสกายเอาอีกบ่เอาเห็ดอีกบ่
สกายสกาย
มาละ
สกายดูนี่
การเมืองเลย เย็นลมรำเพ
เอาไม้มาแย่ตูดมัน
ยภูเรือผ่านภูกระดึง ทุ่งดอกกระเจียวชัยภูมิก็สวยสุดซึ้ง ดวงเมืองได้พึ่ง บูชาพ่อพญาแล หม้อไหบ้านเชียงชุมชนบรรพการ